เราจะซ่อมต่อ เรามีเหล็กสิบหก เดี๋ยว เดี๋ยว
มันตรงยาวจังไงคือรู้
ตรงลงไปเลยอ่ะเหินอ่ะ ลุงแม็ก เฮ้ยเหินจริงเหรอ เฮ้ยเครื่องเครื่องไม่ถึงเปล่า เกียร์อะไรอ่ะ
สามได้แล้วเกียร์สาม
รถ รถไม่เหลือแล้ว
เฮ้ยเหล็ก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 
เรียกเรียก airdrop อ่ะ เรียก airdrop ลุงแม็ก
Push to talk
ใช่หรือเปล่า
มันมีเสียงพูดในคลิปด้วย
ใช่
อ่ากดตัว
แบบว่า
V พูด
แบบไม่อยากคุย Discord ก็เล่นกับ กดตัววีไงแล้วมันจะมีวิทยุแบบว่าเราไปไกลๆเพื่อนดึงวินมันก็จะมีเขาเรียกว่าวอสื่อสาร
ลุงแม็กลุงแม็กลุงแม็ก
ความไวเมาส์
เฮ้ย
ฮัลโหลอุ้ย
โอ้ความไวไวจัด
โหโคตร โคตรแรงอ่ะ
โอ้ยโอ้ยลงเลย ตายเลย
เดี๋ยวปรับความชัดก่อน
โหโคตรไกล
หนึ่ง สอง สาม
คลิกซ้ายคืออะไร
คลิกซ้ายเอาไว้นั่งแบบนี้ไง
คลิกซ้ายมันจะอยู่ข้างในเดี๋ยวพอพี่ปล่อยแล้วกดคลิกซ้ายอ่ะหนึ่งสองคลิกซ้าย
นั่ง
โอ้ยโอ้ยความ
ขี่เลย
ไม่ <laughs>
เฮ้ย เบรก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 เอ้ย
เฮ้ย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 
เหี้ยไปแล้ว เบรก
เอาสลิงมาผมดึงให้
ข้าม ข้ามมาดึงข้ามมาดึงเสานี้ข้ามมาดึงเสานี้
เออเอา
มามามา
เอา
เอาสลิงข้ามมาดึงฝั่งนี้ เออเอา เยี่ยม เออแล้วดึงกลับไปเอา
เหี้ย
เมื่อกี้มันกลับไปแล้วไม่ใช่เหรอ
กระตุกมันกระตุกมันกระตุก
เมื่อกี้มันกลับไปแล้ว
จะ
มันกระตุกมันกระตุกมันกระตุก
เอาดึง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 กลับไป
มันดึงไม่ได้แล้วมันโค้งเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ไม่มันมันติดตรงนี้อะดิ มันต้องกลับก่อนมันต้องดึงกลับที่กลับหารถก่อน
เออเนี่ยเนี่ยไหมเอา
ดึงดึงกลับขึ้นรถก่อนลุงแม็กดึงกลับใส่กลับรถก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ดึงมันดึงไม่มาแล้วเนี่ยมันไม่อันนั้นนะ
เฮ้ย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 ตกตก เฮ้ยเฮ้ยพายุพายุ
มาอีกแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยลมมาอีกแล้วไอ้เหี้ย
มันดึงไม่ได้อะมันมันตกดินไปอะ
มันพลาด มันพลาดเสาไปแล้ว
นี่ไงผมดึงกลับละเออ
อ่ะสุดแล้วสุดแล้วสุดแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวรอพายุก่อนเดี๋ยวผมดึงไปฝั่งนู้น
เดี๋ยวเดี๋ยว
จุดในรถนะ
ไป
ทำไม
เฮ้ย
เดี๋ยวมันระเบิด รถระเบิด
ไม่ดึงไม่ไปอ่ะ
ต้องไปจุดข้างนอก
ดึงไม่ไปอ่ะ ไปแล้ว
นี่แล้วมีคนกดรีโมทอยู่นี่
มา
ล้อตรงไหม
เราไม่ตรง เบี้ยวเลยแหละ
ซ้ายนี่
โอเคซ้ายซ้ายหน่อยซ้ายหน่อย ไป
รีโมทอ่ะกดเลยไหม
สวย
กดเลยกดเลย
กดเลยกดเลยกดเลยกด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 
ไหนรีโมทอ่ะเออกูร่วง
ได้อยู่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 
เออกู
ไปครับ
อะไร repair engine น้ำมันเหรอ
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
น้ำมันเอาไว้แบบตอนเครื่องอะว่ามันจะมีหลอดข้างบนใช่ไหมหลอดรถอะ
เนี่ยมาลงทางนี้ได้ป่ะพี่ฮอตนะเนี่ยตรงเนี้ย
เฮ้ยอ้าวรถพังหมดเลย
ขึ้นแล้วลุงแม็กขึ้นแล้ว
รถมันพังแล้ว
เล่นใหม่
ไม่มีอะไรแล้ว มีแต่ flare gun
ไม่มีน้ำมันนี่ เฮ้ยเฮ้ยรั้วรั้ว
เฮ้ยถอยก่อน
ฮะ
รั้วรั้วติดติดรั้ว
ติด
ไม่ถอดไม่ได้
สวัสดียูบิโกะด้วยครับ
อ๋อไม่ต้อง
กด W อย่างเดียว
วันนี้วันนี้วันนี้ไม่ลงแรงนะครับวันนี้วันนี้ลงแรงไม่ไหว
เออ
หลังหาย
ผมเหลือดาวเดียวแล้ว
<laughs>
ตอนเนี้ย เดี๋ยวผมลงแรงใหม่พรุ่งนี้
พอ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  ขวาป้า
เฮ้ยกรอบรถพังแล้ว ยอดต้องออกขวา เฮ้ยซ้ายก็ได้ซ้ายก็ได้
ซ้ายก็ได้ขวาก็ได้
ใครบังวะ
<laughs> ไอ้บางคนขับอ่ะ สวย ขวาครับขวา ติดรั้วติดรั้ว โอ้ยพี่ยอดรถพัง
โอ้ย
พายุพายุ
ดึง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 
เดินดีๆพายุมา เอาเอาเก็บสลิงก่อนเก็บสลิงก่อนพี่ยอด ลุงแม่เก็บสลิงก่อน
ดึงดึง
<laughs> ผม
ติดอยู่ติดอยู่ โอ้ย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 กูไปไม่ได้โอ้ยโอ้ย
ถอยหน่อยถอยหน่อยถอยหน่อยโอเคถอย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 หน่อยถอยหน่อย โอเค
อ่ะ
เฮ้ยผมดึงขึ้นผมดึงขึ้น
กลับไปด้วยกลับไปด้วยกลับไปด้วย
ผมดึงขึ้น โอเคสวย ปักแล้วยังข้างหลังโอเค
นิ้วปักขวาเสาเสาขวาเสาขวา
นี่เลย
ใครอะลุงแม็กอะ
ลุงแม็กปัก
ข้างหน้าใครอยู่ข้างหน้า
เสานี้เหรอ
ลุงแม็ก
เออนั่นเสาเสาขวานู่นน่ะเออนั่นแหละ
เฮ้ยพายุมาอีกแล้วลุงแม็กเดินดีๆ
ข้างหลังดึงยัง
ข้างหลังดึงมาแล้ว
ข้างหลังเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวรอ
โหทางเดินหน้าตกมากครับ
ไม่เตายากมันเยอะจังอะสามอันเลย
เอาเลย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 
สองอัน
มันใช้แบบใช้แล้วก็ห้ามเก็บอ่ะ
เอาดึง ดึงข้างหน้า เดี๋ยวเดี๋ยวเลาะซ้าย
ฝั่งซ้ายฝั่งซ้ายฝั่งซ้ายตกแล้วไม่ตรง
ไอ้นี่ไหม เอาเขี่ยดึงดึงก่อนดึงก่อนดึงหลังด้วย อ้อยเออดึงห้อยตรงดึงหน้าดึงหลัง
ดึงหลังไปก่อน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  โอเคดึงหน้ามาดึงหน้ามา
เอาดึงหลังดึงหลังดึงหลัง
เย้ยเย้ยเย้ยเหี้ยรถโยก
เฮ้ยได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ไอ้เหี้ยอยู่ดี มันยึกยือยึกยืออ่ะดึงหน้าดึงหลัง
อ่า
เฮ้ยขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว ดึงหลังก่อนดึงหลัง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 
เอาล้อแตะได้นะ
เดี๋ยวขอดึงหลังก่อน
โอ้ยโอ้ยเหี้ยจุก
<laughs> เป่ารถแข่ง เอารถอ่ะ
โอ้โอ้ เอาเอาข้างหน้าดึงอีก ให้ล้อมันเชิด
ดึงแล้วขึ้นยังขึ้นยังโอ้ยพังอยู่ดี
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยรถรถรถโอ้ยโอ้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  โอ้ย เฮ้ยเกาะหมดแล้ว เหยียบ
ตรงมาตรงมาตรงมา
เฮ้ยล้อติดตรงนี้แล้ว
ตีแก้ว
ต้องดึงข้างหน้า
ไม่ได้มันไม่ได้อัดแรงไม่ได้อัดแรงแรง
มาไปดึงดึง
ดึงมาดึงดึงดึง ขึ้นไม่ได้อีกตัวเตี้ยอีก
อ้าวไม่ดึงอ่ะ ยังไม่ได้ดึงเลย
ดึงก่อนดึงดึงดึง
สลิงอ่ะดึง
ไป บอกพอนะ
เอาพอ
เออ
พอยัง
เอาสลิงออก
พอแล้วพอแล้วพอแล้วเออเอา เอา
เอา
ไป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 
<laughs> ที่มีเยอะแยะไปกระโดดลงรู
ไป เกยเกยเฮียเฮียไปดูเฮียไปดูล้อรถก่อน
เฮียบอกต้องเคย
เฮ้ย
โอเค
ได้ไหม
อ่าดึงไปดึงไปดึงไป
ดึงแล้วนะดึงแล้วนะ
ดึงก่อนดึง
ดึงแล้ว
ไม่ได้ว่ะเราเราเราต้องดึงอย่าง
ดึงแล้ว
กระแทก
เดียวอ่ะ
โอ้
อ่านั่นแหละนั่นแหละดึงไปดึงไปดึงไปขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ดึงแล้วดึงแล้วขึ้นยังขึ้นยัง
ดึงอีกดึงอีกดึงอีก
ติดติด
พังไหม โอ้ย
โอ้ย
สภาพเดิมเลย
เครื่องพัง
มันมันมันต้องให้รถอยู่ตรงกลางว่ะห้ามให้รถมาฝั่งซ้ายอ่ะเพราะมันโดนไม้ตรงคานตัวเนี้ย
สภาพเดิม
ดึงไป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 
มันติดหน้ารถเลย
สวย
ระเบิด
รอเฮียด้วย
แล้วเฮียลงไปตอนไหน
เดี๋ยวสไลด์ไปเอง
จำเลยไหม
เหินอ่ะ เหินขวา
เฮ้ยนี่ไงเราเอาห่วงเราเอาห่วงยางมาแบบว่าเวลาเราตกจากที่สูงนี่ไง ไม่ตายนี่ไง
เออว่ะ เฮียกิ่ง
<chuckles>
เฮียตัวเขา